สวัสดีครับทุกๆท่าน พระเถราจารย์กับพระเครื่องเมืองไทยในคลิปนี้จะพาทุกท่านไปร่วมกันศึกษา เหรียญหลักของหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ หนึ่งในสามเหรียญยอดนิยม นะครับเหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เป็นเหรียญที่จัดสร้างจำนวนมากและมีหมุนเวียนอยู่ในท้องตลาดจำนวนมากถึงขณะนั้นก็ยังมีการทำปลอมค่อนข้างมากเช่นกันด้วยพุทธคุณของเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นั้น เป็นที่ยอมรับในทุกๆเหรียญนะครับในคลิปที่ผ่านมาได้นำเสนอพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ที่จัดสร้างในพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า เนื้ออัลปาก้า หากยังไม่ได้รับชมก็ย้อนกลับไปรับชมนะครับ ในคลิปนี้จะเป็นการนำเสนอ เหรียญหลวงพ่อคูณ วัดบ้านไร่ ที่จัดสร้างในพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เหรียญรุ่นนี้นะครับมีวัตถุประสงค์ในการจัดสร้าง เพื่อสร้างกุฏิสงฆ์วัดสระแก้ว ออกที่วัดสระแก้ว มีสองเนื้อนะครับมีเนื้อนวะกับเนื้อทองแดง รมดำ เป็นหนึ่งในสามเหรียญหลักยอดนิยมนะครับ เหรียญหลักเหรียญแรกก็คือเหรียญรุ่นแรกที่จัดสร้างในพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสอง และเหรียญที่จัดสร้างในพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นี้ ส่วนเหรียญ ยอดนิยม อย่างมากก็คือเหรียญที่จัดสร้างในพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า ที่รู้จักกัน เหรียญสร้างบารมีปี หนึ่งเก้า นั่นเองนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ มีการจัดสร้างเพียงสองเนื้อ คือเนื้อนวโลหะจัดสร้าง สองพันห้าร้อย เหรียญ และเนื้อทองแดงรมดำจัดสร้างถึง เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญยอดนิยมนะครับแม้จะมีการจัดสร้างเนื้อทองแดงรมดำถึง เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญแต่มีเหรียญที่ทำปลอมออกมาในท้องตลาดค่อนข้างมากทีเดียวเลยนะครับ ทีนี้เรามาร่วมกันศึกษาจุดตำหนิสำคัญในเหรียญองค์หลวงพ่อนะครับ ซึ่งเนื้อทองแดงรมดำ มีหลายบล็อกนะครับ บล็อกนวะไรจุดนะครับมีทั้งเนื้อนวะและเนื้อทองแดงรมดำ บล็อกที่นำมาเสนอนี้นะครับเรียกว่าบล็อกนวะหูขีดมีเฉพาะเนื้อทองแดงนะครับ บล็อกที่สามก็คือบล็อกห้าแตกแบ่งออกเป็นบล็อกห้าแตกวงเดือนบล็อกห้าแตกหูขีด บล็อกห้าแตกหน้าเกี้ยงนะครับ แล้วก็ยังมีบล็อกหูขีดบล็อกคอปาด หรือที่เรียกว่าบล็อกสายฝนนะครับ บล็อกคูณมีขีดบล็อกอมหมาก บล็อกสังคาติมีเส้นหรือที่เรียกว่าสังคาติขนแมว และสุดท้ายเป็นบล็อกธรรมดาหรือที่เรียกว่าบล็อกหน้าเกลี้ยงนะครับ เนื้อทองแดงรมดำที่เรียกว่าบล็อกนวะนั้นนะครับเพราะลักษณะเฉพาะ มีลักษณะคล้ายเนื้อนวโลหะซึ่งเป็นจุดตำหนิสำคัญคือมีเส้นนูนใต้คำว่าอำเภอตามที่ปรากฏนี้นะครับ สาเหตุที่เรียกว่าบล็อกนวะ เพราะลักษณะสำคัญคือมีเส้นนูนใต้คำว่าอำเภอซึ่งเป็นลักษณะเดียวกับบล็อกนวะ ซึ่งเนื้อทองแดงรมดำนี้นะครับ ลักษณะที่คล้ายกับบล็อกนวะนั้นมีสองบล็อกนะครับตามที่เคยเกริ่นมานะครับก็คือบล็อกนวะไหลจุดกับบล็อกนวะหูขีด ส่วนเนื้อทองแดงรมดำบล็อกอื่นนั้น จะไม่มีเส้นขีดใต้คำว่าอำเภอเมืองด้านหลังเหมือนกับทั้งสองบล็อกนี้นะครับเหรียญที่นำมาเสนอนี้เรียกว่า บล็อกนวะหูขีดนะครับสังเกตที่บริเวณใบหูขององค์ท่านนะครับจะมีเส้นขีดข้างหูค่อนข้างชัดเจนนะครับด้านหลังก็จะมีเส้นนูนใต้คำว่าอำเภอ ส่วนจุดอื่นก็ คล้ายๆกันนะครับแต่บล็อกนวะไหลจุดนั้น จะมี จุดที่ตัวดอด้วยนะครับแล้วหูก็ไม่ได้ขีดเหมือนบล็อกนี้นะครับเนื้อนะครับจะต้องตึง สังเกตลักษณะใบหน้าขององค์ท่านนะครับ แล้วก็เส้นสังคติ โค้ดนะครับจะต้องมีความคมชัดสังเกตขอบนะครับ สร้างหลังพศสองพันห้าร้อยจะมีขอบ ลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูที่ ห่วงของเหรียญนะครับ พื้นเหรียญหู ต้อง เนียนแน่น ถ้ามีเส้นเสี้ยนหรือหยาบๆนะครับจัดว่าเป็นของปลอมลายกระหนกจะต้องนูนชัด นี่คือลักษณะภาพรวมทางด้านหน้านะครับ แล้วก็นี่เป็นภาพรวมทางด้านหลังนะครับ ครับก็เป็นอันจบการศึกษาร่วมกันสำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณที่จัดสร้างในพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด บล็อกนวะหูขีด เนื้อทองแดงรมดำไว้แต่เพียงเท่านี้ ในคลิปหน้าเราไปร่วมกันศึกษา หนึ่งในเหรียญที่คนโคราชหวงแหนมากที่สุดนะครับคือเหรียญย่าโม ที่จัดสร้างในพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามรับชมได้ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ